2 ครั้งพอ เราจะกดอีก 2 ครั้งนะครับท่านผู้ชม 2 ครั้งสุดท้าย แตกอีกแล้วครับผม แตกอีกแล้วครับ แตกอีกแล้ว แตกอีกแล้ว แตกอีกแล้วครับท่านผู้ชม แตกอีกแล้ว
คำเตือน รายการต่อไปนี้ไม่เหมาะกับเด็กน้อยที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีขึ้นไป เด็กน้อยอย่าหาเฮ็ดหาทำเด้อคันสู้ทำกูสิไปซ้อแม่สูเด้
สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเกมฟุตบอลครับผม บ้าฟุตบอลตัวช่วงนี้ Road to UEFA เหมือนเดิมนะครับผมว่าไหนนี่เล่นเกม Road to Euro รอบนี้ Road to UEFA ก็ต้องวอลไลน์ครับ ช่องของเฮาครับผมเก๋ไก๋ไส้โค้งกับสล็อต PG สล็อตเว็บตรงนะครับผม มีหลายเกมแต่มื่อนี้ก็เล่น Road to UEFA เนาะครับผมก็ต้องวอลไลน์ครับไปเลย ตาบอดเบิ้งพี่ตาดี20 บาทครับผม bet 30 บาทนะ เรามาดูกันว่าจะรอดไหม Road to UEFA ยังไง ได้เซฟบ่ไปรัวๆเลยนะครับ bet เท่าไหร่ bet 30 บาทนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อเกมสล็อต PG ก็มีหลายเกมเนาะแต่เราวันนี้เล่น Road to UEFA นะครับผม เกมใหม่นะครับผมเล่นมาเพื่อความบันเทิงเด้อครับผม อะไรจุดพลุทำไมอ้าว200รอดตายเฉย ได้เสยป่ะกับบ่เล่นบ่ยังบ่เป็นนะครับผมก็ลองเล่นให้กันเบื้องนอกครับผม Road to UEFA เด้อครับผมสล็อต PG ครับผม ก็มีหลายเกมให้เลือกเล่นเนาะแต่เราเล่น Road to UEFA ก่อนดูมวนๆกันครับผมสนุกสนานกับช่องเก๋ไก๋ไซโค้งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจุดพลุอีกแล้ว ได้บ่นี่บ่ได้หยังเลย28เอา คือมันได้บ่อยมาก มันได้เยอะมาก คือกดจังไหนมันก็มีโอกาสได้ลุ้นนะครับ ก็คือว่าเล่นง่ายเลยแหละอ่านเห็นบ่ได้ง่ายบ่เจ้าว่าซุ่มเจ้าว่าได้ง่ายบ่นี่น่าจะเป็นสัญลักษณ์ลีกเอิงฝรั่งเศสเกมฟุตบอลนะครับผมกับ Road to UEFA นะครับผมบ้าบอลไปก่อนครับผมช่วงนี้เกือบได้สปินฟรีต่อเลยนะครับผมช่องเก๋ไก๋ไส้โค้งเด้อครับอย่าลืมเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมกับเกมสล็อต PG นะครับเอาสั่งมาเพื่อความบันเทิงเด้อครับผม ก็คือกำลังหัดเล่นนะครับไม่รู้ว่าแบบ แล้วแต่คนชอบเนาะครับแต่ว่าหัดเล่นอยู่ครับหัดเล่นให้เบิ่งว่า เกมสล็อต PG ของเรามีหลายเกมมาก ตอนนี้คือหัดเล่นอ้าวคืออะไร อ้าวเห็นบ่มันได้อีหลีเด้มันข่อยตัวได้นี่ คุ้มค่าอยู่นะแต่ละดอก มาเราจะมาลุ้นสปินฟรีกันอ๋อมันได้ มันมาทีละอันเนาะ สังเกตวงกลมนะทุกคน ถ้า เข้าเรามันจะเข้ามาเลย ปินฟรี ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ24 บาทเด้อ เป็นยังไงเอ้าเตะบอล บ่ได้บ่ ข่อยวันสิได้บ่แม่นตัวนี่ ไปเองบ่ อ้าว อันนี้มันน่าจะบวกเพิ่มเนาะมันน่าจะคูณอะไรสักอย่างนี่แหละ ไปให้แต่ละวงเดี๋ยว3วงดู นั่นแหละคูณไว้คูณไว้ลูกคูณไว้คูณไว้ครับผมช่องเก๋ไก่เด้ออย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับผม อันนี้คือสนามเวมบลีย์ใช่ไหมเราจำได้นะ เวมบลีย์ นี่แหละมันน่าจะคูณไว้สักอย่างนี่แหละครับ ก็พยายามทำความเข้าใจกับเกมนี้อยู่นะครับ เห็นไหมบอกแล้วมันคูณไว้ให้มันได้อยู่ เก๋ไก่ไซร์โค้งเด้อครับอย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมตาบอดกับเบิ้งฟรีตาดีกับ20 บาทแล้วครับผมบ่หลาย อยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ต้องดูครับผมนี่คอนเซปต์บังคับให้เบิ้งครับผม คอมเมนต์มาบอกได้เลยว่าให้เล่นเกมอะไรเราทำให้ได้หมดนะครับ นี่กำลังหัดเล่นครับผมเขาก็อยู่กับเกมRoad to EUFA นะครับผม ต่อนะครับ เอา ถือว่ากำไร ได้หน่อยได้หลายก็สร้างแม่มันว่าแต่เราได้ เห็นไหมมันได้นะมันได้บ่อยมากเลยนะ เพราะมันคุ้มอยู่ดิสล็อตทุนน้อยเราไม่ต้องอะไรเยอะเราเล่นเบ็ด30 บาทพอครับทุกคน มันม้วนไป3 ดอก บ่ได้บ่เป็นหยังครับผม สปินฟรีมาสิสปินฟรีสปินฟรีมาไหมครับ อึ้ง นั่น12 บาทเอาบ่เป็นหยัง เมื่อยนะหมึกนกหวีดปี๊ดปี๊ดอยู่เนี่ยแม่ มา อุ้ยรองเท้าทองคำ น่าจะคุ้นไว้แล้วนะน่าจะหล่ออยู่นะรอบต่อไปอ้าวอีกครั้ง มาอีกมาอีกลูกมาอีกสปินฟรี มาเป็นยังครับผมเริ่มไม่ได้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อครับผมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันแน่ครับผมด่าได้นะครับผมแต่อย่าด่าเยอะ2 บาทนะครับผมไปรัวๆเลยครับผมช่องเก๋ไก๋บ่ฟ้าว บ่ฟ้าวบ่ฟังแต่ว่าอยากได้เงินครับผม กำลังเรียนรู้นะครับกับ Road to EUFA นี่เขากำลังเรียนรู้เกมอยู่เด้อครับผม พยายามให้คล่องอยู่นะพยายามเรียนรู้อยู่ว่าอะไรมายังไง2 อัน คือสังเกตแต่วงกลมเอา3 อัน มาเว้ย ปั๊บสปิน มันน่าจะเห็นไหมมันคูณไว้ได้นะ แต่เข้ามาอยู่ได้เกมนี่มัน คุ้มค่านะมันได้อยู่นะ36 บาทเว้ย ต่อเลยครับผมช่องเก๋ไก๋เด้อครับผมม่วนๆกันครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับเบ็ด30 บาทกับช่องเก๋ไก๋ไซโค้งนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับตอนนี้เขาก็เล่นสล็อต PG กับเกม Road to EUFA เด้อครับผม มาเราจะเอาสปินฟรี เดี๋ยวมาอยู่ห่างกันโพดโอเค เห็นบ่มันให้เขาอีหลีเด้ ข่อยบ่ได้ตัวเด้ข่อยก็ยังงงอยู่นี่ เวลามันจะมาเลยนะ เก๋ไก๋ไซโค้งเด้อช่องของเขากดติดตามให้เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องเก๋ไก๋ไส้โค้งเด้อครับตอนนี้เราก็อยู่กับ Road to EUFA นะครับผมสล็อต PG สล็อตเว็บตรงครับผมมีหลายเกมให้เลือกเล่นนะ แต่วันนี้เรามาเล่น Road to EUFA ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มันม่วนกันครับผม มาอีกลูกเป็นบอ6 บาท มันต้องได้สปินฟรีอะเรา มาจะเพิ่ม bet แล้วนะทุกคน เราจะเพิ่ม bet ไปที่300 บาท มา Road to EUFA มา เพิ่ม bet แล้วนะทุกคนมา เห็นบ่มันมีโอกาสแตกอยู่เด้แต่บ่ได้กำไรเด้แต่ว่ามีโอกาสรอดอยู่นะ เราคิดว่ามันแจกดีนะเราเลยเพิ่ม ไม่สปินฟรีเลยทุกคน เห็นไหม1,800ครับเบาๆครับ1,800งงมาก เบ็ด300นะ กับสล็อต PG นะครับผมสล็อต PG ค่าย PG นะครับผม กับช่องเก๋ไก๋ไส้โค้งครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยเด้อมา เห็นบอ ไม่เป็นไรขาดทุนแค่นี้เอง เห็นบอ ได้บอเจ้าว่าซุ่มเจ้าว่าได้บอเบิ่งเอาเด้อเจ้าว่าข่อยตัวนี้ได้อยู่เด้ มาเราจะเอาสปินฟรีให้ดูมาสปินฟรีต้องมาต้องเข้ามา เห็นบอ ไม่ต้องเอาเยอะ มันแจกอยู่มันแจกอยู่ เก๋ไก๋ไซโค้งเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็เล่นเกมสล็อต PG ค่าย PG ครับผม กับเกม Road to EUFA เกมบอลยูโรสิครับบอกง่ายๆ กด300ให้กู60 บาทนี่บ่ ให้กินใส่เอ้ย มา มันได้มันแจกบ่อยอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องเก๋ไก๋ไส้โค้งเด้อครับสร้างมาเพื่อความบันเทิงเด้อ ตาบอดดูฟรีตาดี20 บาทครับคอนเซ็ปต์ของเรา 7K แตกกระจาย มาอีกบ่ ครับผมเก๋ไก๋ไส้โค้งไม่เคยโกหกใครนะครับ ไม่ได้ลีลาด้วยนะครับผม บวกมาลูกบวกมา มันแห่ลายอยู่ดิ ไหม ก็มาบ่อยอยู่นะก็มาบ่อยอยู่นะเก๋ไก๋ไซโค้งนะก็มาบ่อยอยู่นะ มาบุ้ม เย็ดเค มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว ได้ลุ้นดีอยู่ บ่ขี้ได้เด้อครับผมกับเกมสล็อตPG ครับผมกับ Road to EUFA ก็รอดอยู่นะรออยู่นะ เห็นไหม โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะกดอีก3ครั้งนะครับผม3ครั้ง2ครั้งพอเราจะกดอีก2ครั้งนะครับท่านผู้ชม2ครั้งสุดท้าย แตกอีกแล้วครับผมแตกอีกแล้วครับแตกอีกแล้วแตกอีกแล้วแตกอีกแล้วครับท่านผู้ชมแตกอีกแล้ว ครั้งสุดท้าย โอเคครับผมสำหรับช่องเก๋ไก๋ไซโค้งวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมเล่นเกมใหม่ให้ทุกคนดูนะครับผมกับเกมสล็อต PG กับเกม Road to EUFA เอากันอยู่กับช่องเก๋ไก๋ไซโค้งเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ